ที่ หก ของรายการไมค์ทองคำ เด็กหนุ่มที่เดินทางมาไกลจากจังหวัดตาก การมาในครั้งนี้คือการเดินทางครั้งสำคัญของเขา เราไปชมเรื่องราวในวันนั้นกันก่อนเลยครับ
ชื่อนายอนันต์อาศัยไพรพนาครับ ชื่อเล่นชื่อนันครับ ผมเป็นชนเผ่ากะเหรี่ยงนะครับ หรือว่าชนเผ่าปากกยอครับ ซึ่งพ่อแม่ของผมก็เป็นชนเผ่าปากกยอเหมือนกันครับ ในบ้านของผมก็เลี้ยงพวกสัตว์สัตว์ไก่หมูควายครับ ผมก็ได้เพียงแค่หาอะไรที่มันทำให้พ่อและแม่สบายขึ้นสะดวกสบายขึ้นนะครับ อย่างเช่นเราอยู่ในป่าเนี่ยผลไม้อะไรบางอย่างที่เราสามารถเอาไปขายได้ทำเป็นรายได้เราก็เอาไปขายครับ คือเรื่องไฟฟ้านี่ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ครับ แต่ว่าผมอยากได้ถนนเข้าบ้านมากกว่าครับ ผมคิดว่าถ้าผมมีถนนถึงบ้านนะครับ อาจจะช่วยประหยัดเวลาในการเดินนะครับ หรือไม่ก็บางทีอาจสมมติว่าถ้ามีคนในบ้านหรือไม่เจ็บไข้ไม่สบายแบบนี้ครับ คือเราก็จะได้พาไปหาหมอจะได้ไปถึงเร็วหน่อยครับ คือผมคิดว่า ในฐานะที่ผมก็เกิดมาในลูกของแม่พ่อและแม่คนหนึ่งผมก็จะทำให้ดีที่สุดครับ เพื่อให้พ่อและแม่ผมได้สบายครับ พ่อก็พ่อและแม่ผมลำบากเพื่อผมมาเยอะแล้ว ผมก็อยากจะทำให้พ่อและแม่สบายบ้างครับ
เออทุฟ้าแล้วทุฟ้าเลยแต่ทุฟ้าเลยแต่ทุฟ้าก็มือหาทุฟ้าเนี่ยน่ะก็มือหาว่ะ
อืมผมก็
ทุฟ้าเลยก็บ้าสาเลยก็เนื้อจีนี่มั้ง
หัวใจ โลกนี้ไม่มีแล้ว
เพลงไหมครับ
หลายเพลงครับ
ก็จากวันนี้ไปอยากให้ให้นันฝึกร้องเพลงเยอะๆนะ
ครับ
เพราะว่านันคงจะได้ไปรอบอีกใช้อีกหลายรอบหลายเพลงอะ
กับคนที่เป็นชนเผ่าแล้วก็สามารถร้องร้องเพลงลูกทุ่งได้เพราะเสียงดีตั้งแต่การพูดและ
หนานุ่มขอบชีสเลยล่ะ
<laughs> นะ
ครับ
เสียงก็
อืมมันมีอะไรอยู่ในตัวตนของมันเยอะ
อย่างนั้น
ครับ
วันนี้ผ่านครับ
ขอบคุณครับ
ผ่านค่ะ
ขอบคุณครับ
ผ่านครับ
ขอบคุณครับ
ทำเอาท่านคณะกรรมการถูกอกถูกใจไปตามๆกันเลยนะครับ พี่สุถึงกับบอกว่าต้องร้องอีกหลายเพลง ตอนนั้นคงทำให้เขาใจชื้นไม่ใช่น้อย และก็ได้เข้าสู่รอบต่อไปได้จริงๆ
ช่วยคอยคุ้มกัน ความฝันรอฉันได้ใจใจ
ผู้แข่งขันที่มีคะแนนสูงสุดจากคณะกรรมการทั้งสี่ท่านในวันนี้ได้แก่ คะแนนสูงสุดในวันนี้นะครับ นันครับ ไปยืนรออยู่ก่อนเลยครับวันนี้ ดีใจด้วยครับ
ก้าวข้ามไปอีกขั้นแล้วนะครับสำหรับรอบ หกสิบ คน ยังคงทำผลงานออกมาได้อย่างต่อเนื่อง จนพิชิตรอบ ยี่สิบสี่ คนได้สำเร็จ เข้าไปสู่รอบ สิบสอง คนสุดท้ายในที่สุด
ความรู้สึกที่ได้ผ่านเข้ารอบ สิบสอง คนผมก็รู้สึกดีใจนะครับ แล้วก็ภูมิใจนะครับกับสิ่งที่ทุ่มเทมา ตั้งแต่หลายๆรอบที่ผ่านที่ผ่านมาครับ คือรอบนี้ผมก็จะคาดหวังว่าผมจะทำให้เต็มที่ครับ เพราะว่ารอบนี้คือเหลือ สิบสอง คนนี่คือเขาเก่งๆกันทั้งนั้นครับ คือมันไม่มีอะไรต้องเสียแล้วครับ คือผมจะขอ ขอทำแบบเต็มที่ครับในรอบนี้ครับ
มีสักวันต้องมีสักวัน ห้องคำเติมฝัน แต่ไกล
ได้เห็นฝีมือการร้องเพลงไปกันแล้ว เรามาดูกันครับ ว่ากำลังใจสำคัญในวันนั้น ที่ทำให้นันอนันต์มาถึงวันนี้ได้จะเป็นอะไร เชิญชมครับ
อ่ะเดี๋ยวเราฟังเสียงพี่ชายกันสักหน่อยดีกว่า สวัสดีครับเชิญเลยครับอ่า
สวัสดีครับ
อยากจะบอกอะไรกับน้องชายคนนี้บ้างครับ เชิญครับ
ผมก็ดีใจนะครับที่น้องชายอยู่บนป่าบนเขานะครับ ที่ได้มีโอกาสขึ้นมาร้องเพลงที่ไมค์ทองคำครับ
อืม
แต่พี่ก็ดีใจนะครับ จะบอกน้องว่าพี่ดีใจที่น้องเราได้ดีมากครับ แต่น้องพี่ขอให้ขออวยพรให้น้องประสบความสำเร็จนะครับ
โอ้โหขอบคุณมากครับ เป็นไง กำลังใจจากพี่ชาย
ก็ คือนานๆทีนะครับที่ผมอาจจะมีโอกาสได้ให้พี่ๆและ เพื่อนๆในโรงเรียนหรือว่าคณะครูนะครับที่ได้มีโอกาสได้มา ในเมือง ที่ถ้าเปรียบเทียบกันในหมู่บ้านเขานะคือ คือโลกอีกโลกหนึ่งเลยนะครับคือผมก็อยากจะให้ เพื่อนๆนะครับได้มา เจอกับสิ่งใหม่ๆบ้างครับคือ ผมได้เจอแล้วผมก็อยากให้เพื่อนๆ ได้มาเห็นบ้างครับครับ
ก็เลยตื้นตันใจ
ใช่ครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ พี่ชายทั้งสองคนนะครับที่ มันเชียร์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับก็ถึงแม้ว่าครอบครัวของเรานะครับจะจะจะยาก อยู่ลำบากยังไงนะครับคือเรา
เราคือผู้ชายน้ำสามคนนะครับ คือเราสัญญาว่าเราจะดูแลพ่อแม่ให้ดีที่สุดนะครับ ครับ
ขอบคุณมากครับ
กำลังใจจากครอบครัวคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเขาคนนี้จริงๆครับ และหลังจากนั้นก็ทำให้เขาเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จ และสามารถทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่อง ทั้งรอบเพลงช้าและเพลงเร็ว ต้องตัดสินที่รอบเพลงใหม่แล้วล่ะครับ
ใจแอบเหงาในห้องเช่าข้างโรงงาน
วันนี้รู้สึกดีใจครับที่
คนไกลบ้าน
มีเพลง
ใจลอยไปถึงบ้าน
เป็นของตัวเองครับ ซึ่งเป็นเพลงแรกในชีวิตของผมเลยครับ
แอนมองจันทร์
จากปกติผมก็จะร้องเพลงของคนอื่นครับ
ผ่านทางหน้าต่างห้องเช่า
มาประกวดแบบนี้ครับ ก็วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากครับ จะได้ร้องเพลงของตัวเองสักครั้งนะครับครับ ชื่อเพลงชื่อเพลงว่าพระจันทร์ไม่เต็มดวงครับครับเนื้อหาของเพลงก็จะไปเป็นออกเพลงแบบเศร้าๆนิดนึงครับก็เหมือนกับว่าเราห่างไกลจากบ้านแบบนี้ครับ คิดถึงพ่อแม่ห่างห่างจากพ่อแม่แบบนี้ครับ ซึ่งเพลงนี้มันจะเข้ากับชีวิตผมมากครับเพลงนี้ครับตราบใดที่พระจันทร์ยังไม่เต็มดวงความฝันของเราก็ยังไม่สำเร็จแบบนี้ครับ ก็รู้สึกดีใจครับวันนี้ที่จะได้รู้ว่าใครได้เป็นแชมป์ครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็กดดันนิดหน่อยครับครับ ครับผมก็คาดหวังไว้ก็คือก็อยากจะทำให้ดีที่สุดนะครับ ว่าทำหน้าที่ในส่วนนี้ใกล้จะประสบความสำเร็จนะครับ ผมก็อยากจะบอกพ่อแม่ว่า รออีกนิดหนึ่งครับ ลูกคนนี้จะทำให้พ่อแม่ได้อยู่ดีขึ้นกว่านี้ครับ
ดีใจกับหนูนะลูกถึงวันนี้แล้วมีเพลงเป็นของตัวเองแล้ว มันลงตัวมาก ดวงจันทร์ที่หนูถามทวง พี่สุว่ามันอาจจะเต็มดวงเร็วๆนี้ครับขอให้โชคดีลูก
ขอบคุณครับ
ถึงวินาทีสำคัญที่สุดของเด็กหนุ่มคนนี้ รางวัลของความพยายามไปชมกันครับ
และตอนนี้ผมจะประกาศคนที่ได้ผลโหวตมากที่สุด และจะได้เป็นแชมป์ไมค์ทองคำครั้งที่หกของประเทศไทย ได้แก่เอ็ม เอ็ม มาจากการโหวตของคนไทยทั้งประเทศ โอ้โหลุ้นครับลุ้นครับลุ้นครับ เอ็ม สาม ครับ ฟังความรู้สึกเขาหน่อยครับ เชิญครับ นันครับ
ครับก็ขอขอบคุณคณะกรรมการทั้งสี่ท่านนะครับ แล้วก็ผมก็ต้องขอขอบคุณคนไทยทั้งประเทศนะครับ ที่ เมตตาผมเอ็นดูผม แล้วก็ ช่วยโหวตให้กับผมนะครับ ผมเองก็เป็นกะเหรี่ยงคนหนึ่งนะครับ ซึ่งผมก็เป็นคนไทย ผมก็รักประเทศไทยเหมือนกับทุกคนนั่นแหละครับขอบคุณครับ
ถ้าพร้อมแล้วไปคว้ามาเลยครับนัน และนี่คือแชมป์ไมค์ทองคำคนที่หกของประเทศไทยนันนัน
ความสำเร็จที่เปลี่ยนชีวิตหนุ่มดอยปกากยอคนนี้ แชมป์ไมค์ทองคำคนที่หก นันอนันต์ ฝันที่ไม่ใช่ฝันอีกต่อไป เดิน